สำหรับรายการ Geek Daily ใน อี พี นี้นะครับ มาทำความรู้จักกับกฎหมายที่มีชื่อว่า Deplatforming นะครับของ Social Media ที่บังคับใช้ใหม่ของฟลอริดาในประเทศอเมริกานะครับที่เป็นกฎหมายว่าด้วยห้ามไม่ให้บริษัทโซเชียลมีเดียเนี่ยลบข้อมูลผู้สมัครทางด้านการเมือง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวเรื่องราววงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สำหรับใน อี พี นี้นะครับก็มีประเด็นหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องกฎหมายใหม่นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับกฎหมายที่มีชื่อว่า Deplatforming นะครับของรัฐฟลอริดาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่บังคับใช้กับบริษัททางด้านโซเชียลมีเดียนะครับไม่ให้ลบผู้สมัครในทางการเมืองนะครับจากแพลตฟอร์มของพวกเขา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เราได้เห็นข่าวใหญ่ไปก่อนหน้านี้ บัญชี Twitter บัญชี Facebook ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับอดีตประธานาธิบดีของประเทศอเมริกาเนี่ยก็ได้ถูกแบนออกไปนะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้นะครับแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือแม้กระทั่ง Facebook เองเนี่ยก็กำลังทำหน้าที่ในการ Censorship ในเรื่องของผู้ใช้งานนะครับแล้วพวกเขาใช้มาตรฐานอะไรนะครับในการมาจัดการกับ user ที่อยู่ในระบบของพวกเขาซึ่งแน่นอนนะครับว่า เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยการสร้างทฤษฎีสมคบคิดการปั่นทางการเมืองเรื่องเอ่อราว fake news ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมายนะครับในแพลตฟอร์มเหล่านี้และแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยดูทีท่าแล้วไม่น่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เลยซึ่งมีหลาย user มากๆเลยนะครับในระบบในขณะนี้เนี่ยที่แน่นอนว่ามีการละเมิดการใช้งานอของ Facebook ด้วยการสร้างคอนเทนต์ที่เป็นลักษณะทฤษฎีสมคบคิดคอนเทนต์ fake news คอนเทนต์ที่ปั่นทางด้านการเมืองต่างๆมากมายและทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงโดนนะครับเขาเป็นอดีตประธานาธิบดีและมีผู้ติดตามอยู่มากมายและความคิดเห็นในลักษณะเดียวแบบเขาที่เขาคิดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องการเมืองนะครับเป็นแนวคิดหนึ่งทางด้านการเมืองซึ่งจะเห็นได้ว่าในแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มีแนวคิดต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับขวาสุดโต่งซ้ายสุดโต่งการนำไปใช้แม้กระทั่งในสงครามการเมืองการล้มล้างระบอบต่างๆนะครับเราเห็นได้จากช่วงอาหรับสปริงก็ใช้พวกโซเชียลมีเดียเหล่านี้นะครับในการขับเคลื่อนรูปแบบของการต่อสู้กับทั้งรัฐหรือแม้กระทั่งสถาบันใหญ่ๆอย่างสถาบันกษัตริย์นะครับในตะวันออกกลางหลายแห่งเนี่ยก็โดนล้มล้างด้วยแพลตฟอร์มเหล่านี้แม้กระทั่งในประเทศเราเองนะครับเราเห็นได้สื่อทั้งสองฝั่งนะครับความขัดแย้งทางการเมืองมีการสร้างข่าวปลอมข่าว fake news ต่างๆนะครับมากมายซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะกรองจากแพลตฟอร์มเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ต้องให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีสติสัมปชัญญะแล้วก็ คิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับในการที่จะรับฟังสื่อเหล่านี้เองเพราะดูแล้วเนี่ยปัญหาที่จะมีการแก้จากแพลตฟอร์มเนี่ยมันคงจะเป็นไปได้ยากมากๆทั้งที่ Facebook หรือว่า Twitter เองเนี่ยก็พยายามแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับแต่การเข้ามา Censorship ของพวกเขาเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆเพราะหากเขาใช้มาตรฐานเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องทำกับทุกกลุ่มการเมืองทุกแนวคิดทางด้านการเมืองซึ่งมีอยู่มากมายนะครับในแพลตฟอร์มเหล่านี้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับที่ทำให้รัฐฟลอริดาผ่านร่างกฎหมายนี้ออกมานะครับรอน เดซานติสนะครับผู้ว่าการของรัฐฟลอริดาซึ่งสังกัดพรรครีพับลิกันนะครับซึ่งเป็นพรรคเดียวกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ลงนามในร่างกฎหมายที่ห้ามบริษัทโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับแบนผู้สมัครทางด้านการเมืองและทำการเรียกค่าปรับนะครับซึ่งบริษัทต่างๆเนี่ยต้องเผชิญค่าปรับ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อวันสำหรับการแบนผู้สมัครจากแพลตฟอร์มของพวกเขาและค่าปรับราวๆ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อวันนะครับสำหรับผู้สมัครในท้องถิ่นแน่นอนนะครับว่ามันเป็นกฎหมายที่น่าสนใจมากๆนะหลังจากที่ Facebook และ Twitter เนี่ยสั่งห้ามอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแบนออกมาจากแพลตฟอร์มของพวกเขาในเดือนมกราคมนะครับหลังจากที่มี ผู้สนับสนุนของเขาเนี่ยเข้าไปปิดล้อมหน่วยงานของรัฐรวมถึงบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon Web Service นะครับที่ระงับเว็บโฮสติ้งของบริการอย่าง Parler บริการแพลตฟอร์มเครือข่ายสังคมแบบอนุรักษ์นิยมในช่วงเดือนเดียวกันมันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะมันเป็นการแบนแนวคิดทางการเมืองแบบหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Facebook ไม่เคยทำมาก่อนเพราะว่า Facebook หรือ Twitter เองเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดเสรีนะครับเขาคิดคอนเซปต์หลักของแพลตฟอร์มของพวกเขาคือการเปิดบริการเสรีให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกันและก็มีการใช้แพลตฟอร์มพวกเขาเนี่ยล้มล้างรัฐบาลไปหลายรัฐบาลแล้วนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวรัฐฟลอริดาเองเนี่ยเป็นรัฐสีแดงนะครับเมื่อเทียบกับฝั่งทางด้านซิลิคอนวัลเลย์ที่มีแนวคิดในลักษณะเสรีนิยมทางฝั่งแคลิฟอร์เนียนะครับที่มักสนับสนุนพรรคเดโมแครตนะครับซึ่งเคคาเวิร์ดนะครับศาสตราจารย์ด้านกฎหมายจาก Levin College of Law และ College of Journalism and Communication ของมหาวิทยาลัยฟลอริดาได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองนะครับที่เกิดขึ้นในการนำกฎหมายนี้มาใช้ในรัฐฟลอริดาแต่อย่างไรก็ดีนะครับกฎหมายที่รัฐฟลอริดาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นแบบอย่างสำหรับรัฐอื่นๆนะครับซึ่งอาจจะมีรูปแบบของกฎหมายการวางระบบต่างๆที่มีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟลอริดาได้บังคับใช้กฎหมายนี้แล้วนะครับให้เปลี่ยนนโยบายต่างๆของแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นนโยบายการระงับการใช้งานชั่วคราวไม่เกิน สิบสี่ วันรวมถึงการลบโพสต์ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะละเมิดข้อตกลงด้านบริการของแพลตฟอร์มเหล่านี้ซึ่งสามารถที่จะทำได้อยู่และก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เพียงบริษัทแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่างเดียวนะครับ ทั้งแพลตฟอร์มเล็กๆนะครับพวกเขาก็ต้องมีการบังคับใช้ในกฎหมายเดียวกันนะครับโดยตอนแรกเนี่ยจะบังคับใช้ไปที่แพลตฟอร์มขนาดใหญ่ก่อนนะครับที่มีผู้ใช้งานสูงบริษัทที่มีรายได้รวมต่อปีอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์หรือผู้ใช้งานอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านคนต่อเดือนทั่วโลกต้องบอกว่าถือเป็นเรื่องท้าทายทางกฎหมายมากๆนะครับสำหรับการเกิดขึ้นของกฎหมายนี้นะครับแน่นอนนะครับว่ามันส่งปัญหาต่อบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Amazon Google นะครับซึ่งก็ได้ออกแถลงการไม่เห็นด้วยนะครับกับร่างกฎหมายดังกล่าวซึ่งพวกเขามองว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาและจะทำร้ายประชาชนของรัฐซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมื่อฟลอริดาเริ่มบังคับใช้กฎหมายนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่รัฐอื่นๆโดยเฉพาะรัฐที่เป็นสีแดงที่มีแนวความคิดสนับสนุนพรรครีพับลิกันนะครับก็อาจจะดำเนินรอยตามไปด้วยนะครับพอดูแล้วเนี่ย การเซ็นเซอร์ของแพลตฟอร์มเหล่านี้ซึ่งโดยส่วนตัวเองเนี่ยผมก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นการเลือกปฏิบัติได้นะครับหากมีการเซ็นเซอร์ชิพขึ้นมาจริงๆเพราะว่ามันอยู่ที่แนวคิดทางด้านการเมืองนะครับเราไม่รู้ว่าคนที่มันจะมากรองเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีแนวคิดทางการเมืองแบบไหนแบบไหนมันถึงควรจะแบนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แพลตฟอร์มเหล่านี้ต้องทำก็คือการสร้างมาตรฐานให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นได้ว่ามันไม่ใช่มาตรฐานเดียวกันแน่นอนเพราะว่ามีฝั่งหนึ่งโดนอีกฝั่งหนึ่งไม่โดนนะครับทั้งที่มันเป็นแนวคิดทางด้านการเมืองที่คล้ายคลึงกันรวมถึงก่อนหน้านี้ก็มีการนำไปสู่การล้มล้างรัฐบาลต่างๆมากมายนะครับซึ่งใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้เป็นหลักในการขับเคลื่อน มวลชนต่างๆของพวกเขาซึ่งการเริ่มต้นบังคับใช้กฎหมายนี้ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็ว่าได้นะครับกับเรื่องการเซ็นเซอร์จากแพลตฟอร์มเหล่านี้ซึ่งต้องดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตเนี่ยรัฐอื่นๆในอเมริกาเนี่ยจะมีการดำเนินตามสิ่งที่ฟลอริดาทำหรือไม่ซึ่งหากมีการปรับตามสิ่งที่ฟลอริดาทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับของการบังคับใช้กฎหมายกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ในอนาคตนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของกฎหมายใหม่อย่าง Deplatforming นะครับอของรัฐฟลอริดาเนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ